นะฮะถ้าประเทศไทยเจริญไปได้โดยไม่มีผม ผมก็พร้อมที่จะวาง นะฮะวางมือทางการเมืองนะขอโทษนะครับนะฮะไม่มีมึงทุกวันนี้ประเทศไทยเขาก็เจริญมีทุนสำรองเพิ่มขึ้นโครงสร้างพื้นฐานดีขึ้นไม่มีมึงมาบริหารครับ นะครับคือพี่ไม่อย่าถามเลยว่าใครดีไหมนะครับจริงๆครับนะฮะกบมโนก็เคยพูดไปเกือบทุกพรรคนั่นแหละ นะครับนะฮะคือถามว่าพรรคเศรษฐกิจใหม่นู่นนี่นั่นต่างๆคือ นั่นแหละฮะ ก็ ไม่พูดดีกว่าว่าใครดีไม่ดีนะฮะขี้เกียจทะเลาะกับด้อมฝั่งนู้นฝั่งนี้นะฮะ เอาเป็นว่านะครับสิ่งที่ผมพูดนะฮะที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับผมนะฮะ ก็ไปดูเอานะผมไม่ได้บอกว่าผมแม่นนะครับแต่ผมด่าใครเนี่ยนะฮะมันชิบหายเกือบทุกคนนะ พรรคน้ำเงินจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ครับนะฮะพี่จะแต่ว่า พี่จะเลือกพรรคไหนพี่ก็ไปเลือกนะครับผมไม่ชี้นำอยู่แล้วนะครับพี่จะไม่เลือกเลยก็เลือกแล้วแต่พี่นะครับผมบอกเลยว่ามันสุดท้ายแล้วอะนะฮะสุดท้ายแล้วนั่นแหละนะครับผมบอกเลยว่าอนุทินก็อยู่ยาวนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันก็แค่นั้นเองนะฮะนะครับอ่ะกลับมาสักนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะกลับมาสักนิดหนึ่งนะฮะเรื่องของ <coughs> พรรคส้มสักนิดหนึ่งนะครับนะฮะก็เรียกได้ว่าก็มีคนที่นะฮะเขาเรียกว่าไปต่อไม่ได้นะครับหมดอนาคตกับพรรคตัวเองนะฮะเพราะว่านะครับปากและพฤติกรรมนะฮะนะครับพาตัวเองนะเข้าไปสู่จุดที่เรียกได้ว่าตกต่ำนะทำตัวนะครับไม่ได้เหมาะกับเป็นผู้แทนราษฎรนะฮะไม่ได้เหมาะกับเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรนะครับไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายต่างๆนะฮะแล้วก็มานั่งคุยวงคุยโวมีหน้ามาสร้างภาพ นะฮะแล้วก็บอกว่าพรรคตัวเองมาตรฐานสูงอย่างเช่นสสแก้วตานะฮะที่บอกว่าเตรียมจะหางานใหม่แล้วนะครับว่าถ้าพี่ๆคนใดพอมีงานให้นางทำก็รับสมัครไปได้นะครับ นะฮะแต่ผมก็จะบอกนะครับนะฮะสสแก้วตาสักนิดนึงนะครับผมนะฮะว่าการไปสมัครงานใหม่เนี่ยนะครับนะฮะจะใช้คำว่าประชาธิปไตยไม่ได้นะครับนะฮะคุณแก้วตาจะไปบอกว่านะฮะ ไม่สนใจในการแต่งตัวตามกฎระเบียบบริษัทเพราะว่าการแต่งตัวไม่เกี่ยวกับการทำงานอย่างนี้ไม่ได้ คุณแก้วตาจะไปบอกว่านะครับเดี๋ยวดิฉันนะฮะไม่อยากจะไว้ทรงผมนี้นะครับอยากจะตัดทรงผมแบบนี้มาทำงานนะฮะ ดิฉันไม่สนใจวัฒนธรรมองค์กรเพราะทุกคนเสรีภาพนะฮะมีความคิดเท่าเทียมกันไม่ได้นะครับ นะฮะไปอย่างนั้นไม่ได้นะครับผมนะฮะนะครับแล้วก็ดูแล้วน่าจะสมัครงานยากนะครับเพราะดูแล้วเนี่ยนะครับนะฮะชอบเรียกร้องนะฮะชอบเรียกร้องสิทธิ์นะครับหน้าที่ตัวเองมึงยังทำกันไม่ได้นะฮะแต่เรียกร้องสิทธิ์กันชิบหายไว้ปวด หน้าที่ของมึงเองไม่รู้เรื่องเลยรู้แต่หน้าที่ของคนอื่นนะทหารต้องมีหน้าที่แบบนี้ตำรวจต้องมีหน้าที่แบบนี้นะฮะนู่นคนนู้นต้องมีหน้าที่แบบนี้แต่ตัวเองทำหาอะไรก็ไม่รู้นะฮะตัวเองแม่งวันๆทำหาอะไรนะเที่ยวไปใส่ร้ายคนนู้นเที่ยวไปตรวจสอบและตรวจสอบไม่ได้ว่านะครับดีนะฮะตรวจสอบเนี่ยนะครับแต่ขอให้มึงมีหลักฐานแนบไปด้วย คือถ้าเขาจะไปทุยซับมวยเนี่ยนะครับผมก็ว่าเขาก็ไม่รับหรอกครับ แล้วผมก็เชื่อว่าเขาไม่กล้าไปสมัครหรอกครับนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าทุยซับมวยไม่รับขึ้นมาเนี่ยนะครับหน้าแตกอีกทีนี้ พี่ลองคิดดูดิไปสมัครบริษัทนะฮะพ่อแม่ของทอนเนี่ยนะครับแล้วพ่อแม่ของเขาไม่รับเนี่ยนะครับพี่สาวเขาไม่รับเนี่ยนะขนาดไอ้ทอนเขายังไม่เอามันมาทำงานเลย นะฮะถ้าประเทศไทยเจริญไปได้โดยไม่มีผม ผมก็พร้อมที่จะวาง นะฮะวางมือทางการเมืองนะขอโทษนะครับนะฮะไม่มีมึงทุกวันนี้ประเทศไทยเขาก็เจริญมีทุนสำรองเพิ่มขึ้นโครงสร้างพื้นฐานดีขึ้นไม่มีมึงมาบริหารครับ เพราะเวลามึงไปบริหารเนี่ยชิบหายหมดครับขนาดมึงลงทุนเนี่ยมึงยังโดนโปรเจกต์ไฮเปอร์ลูปหลอกนะฮะตัดสินใจไม่อุ้มการบินไทย นะครับลงทุนทำหนังก็เจ๊งอย่างเงี้ย นะฮะนะครับเพราะนั้นแม้กระทั่งบริษัทมึงเองอ่ะบริษัทพ่อแม่มึงเขายังบอกเลยลูกอยู่เฉยๆนะกินปันผลไปเรื่อยนะไม่ต้องมายุ่งกับการบริหาร สภาพมึงยังไม่มีใครเอาไปบริหารแล้วมึงอยากจะมาบริหารประเทศเพื่ออะไรไอ้คนพวกนี้มันมีปม นะครับคือคนนึงเนี่ยบริหารบริษัทพ่อตัวเองเจ๊ง นะครับครอบครัวก็ไม่ค่อยเอาเพราะรู้สันดานลูกดีรู้ฝีมือลูกดี นะฮะดังนั้นเองก็ต้องมาพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองอยากจะมีอำนาจในประเทศไทยเพื่อเอาชนะครอบครัวแสดงให้เห็นว่าเหมือนเด็กมีปมแต่ตัวเองไม่ได้พิจารณาตัวเองว่าโง่ขนาดไหน นะครับจบฮาร์วาร์ดมานะฮะแล้วยังไงต่อมันไม่ได้วัดกันที่ว่ามึงจบอะไรมานะครับมันวัดกันที่ประสบการณ์ของมึงเนี่ยมันผ่านอะไรมาเคยทำอะไรมานะจนสำเร็จลุล่วงนะครับคนที่จะมาพี่จะเอาคน ไปบริหารบริษัทพี่อ่ะพี่ต้องดูอะไรบ้างอะนะครับพี่ดูแค่ มีทหารไว้ทำไมพี่ดูแค่นี้เหรอ ผมก็ไม่เชื่อหรอกถ้าเกิดมีการลุกลานกันจริงๆผมก็ไม่เชื่อว่าเราจะรบชนะใคร คือพี่ดูแค่นี้เหรอพี่ดูแค่วาทกรรมอย่างนี้เหรอมันไม่ใช่ พี่จะรับสมัครคนไปบริหารบริษัทพี่พี่ต้องดูประสบการณ์การทำงาน นะว่าบางบริษัทเขารับเลยว่า CEO ที่จะมาสมัครงานบริษัท A ต้องมีประสบการณ์การบริหารงานประสบการณ์5ปี10ปี7ปีก็ว่ากันไป นะฮะไม่ใช่มึงไม่มีประสบการณ์เลยมีแต่วาทกรรมเข้ามาอย่างเดียวแล้วมึงก็บอกว่าเนี่ยผมจะทำให้บริษัทพี่มีที่ยืนในเวทีโลก โดยการทำให้บริษัทเป็นศูนย์กลางทางประชาธิปไตยพนักงานทุกคนจะอยู่ดีกินดีภายใต้การเอาโบนัสของบริษัทเอากำไรของบริษัทมาแจกจ่ายให้พนักงานทุกคน ไม่ใช่เขาไม่ต้องการคนอย่างนี้ <coughs> นะครับช่วยกัน repost ให้หน่อยขอบคุณมากๆนะครับผมว่าเดี๋ยวนี้ไลฟ์มันมีการ repost ด้วยเหรอครับผมเพิ่งรู้นั่นนะ นะฮะเงินมันวิ่งตามความรู้ความสามารถ นะครับเงินมันไม่ได้วิ่งตามนะฮะคนโง่ๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากมีเงินอยากรวยเนี่ยทำตัวเองให้มีคุณค่า นะมีความรู้ความสามารถ นะครับไม่ใช่ไปทำตัวเหมือนไร้ค่านะครับไปรอของแดกแจกของฟรีไปเรียกร้องสิทธิ์เรียกร้องนู่นเรียกร้องนี่ต่างๆนะฮะบอกเลยถ้ามึงมีความรู้ความสามารถบริษัทมึงไม่ได้ support มึงดีอย่างที่ควรเนี่ยมึงออกได้เลยเพราะมีคนอยากได้มึงเยอะ ขอให้มึงเก่งจริงนะครับ ดังนั้นเองถึงบอกว่าเนี่ยแหละครับผมถึงบอกไงเดี๋ยวจะดูสินะฮะว่าหลังจากที่ไม่เล่นการเมืองแล้วไปทำงานข้างนอกเนี่ยไปทำงานอะไร นะไปหางานอะไรทำ นะครับก็คงจะเป็นแม่บ้านอยู่ใน พรรคประชาชนหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะฮะแล้วบอกเลยบริษัทแม่งยากนะครับยากที่จะเอาคนเหล่านี้มานะครับเพราะคนพวกเนี้ยนะฮะเงื่อนไขมันเยอะนะฮะรับปากถ้าดิบดีตอนหลังมาเรียกร้องสิทธิ์ นะครับมึงอยู่โรงเรียนไหนก็แล้วแต่ก่อนที่มึงจะเข้าไปเรียนมึงต้องเซ็นยอมรับกฎระเบียบของโรงเรียน นะฮะขอบคุณมากครับพี่เจี๊ยบนะครับผมนะฮะ พอมึงเข้าไปแล้วปุ๊บมึงบอกว่าไม่อยากเคารพธงชาติ ไม่อยากแต่งชุดนักเรียนไม่อยากตัดผมมันไม่ได้ไม่งั้นมึงก็ต้องลาออกไปโรงเรียนที่ support มึง support วิธีคิดมึง นะครับ พวกมึงเป็นคนที่ไม่เคยพิจารณาตัวเองนะครับเพราะด้อมโง่ๆของมึงก็อวยอวยฟินฟินกันฟินกันนี่คือการที่ มีด้อมนักการเมืองต่างๆที่มันทำให้นักการเมืองแม่งไม่รู้เลยว่าอะไรที่มันผิดหรือไม่ผิด ผมถึงบอกไงว่าอย่าไปยึดกับนักการเมืองหน้าที่ของนักการเมืองทุกคนมันต้องพิสูจน์ให้เห็นว่ามันเก่งจริงหรือไม่เก่งจริง นะครับไม่ต้องไปแบกนะฮะ ไม่ได้แบกแค่เป็นกำแพงให้เธอพิง พิงจนพังนั่นแหละ นะครับผู้แทนราษฎรคือคนที่เราเลือกไปเพราะนั้นคนที่เราเลือกไปนะครับมีหน้าที่ในการทำงานต้องแบกประชาชนนักการเมืองต้องแบกประชาชนแบกประเทศชาติเพราะนั่นคือหน้าที่มึงทำไม่ได้มึงก็ลาออกมาถ้ามึงไม่อยากแบกอะนะฮะมึงต้องช่วยเหลือประชาชนไม่ใช่ประชาชนไปนั่งแบกมึงปกป้องมึง นะฮะไปอยู่เบื้องหลังประชาชนให้ทะเลาะกันคนนู้นคนนี้กลุ่มนั้นต่างๆ ไอเวร นะครับฝันไปเถอะนะฮะแหมต่อให้ไปทำตามาก็เถอะ โทษทีฮะพอดีผมพูดถึงเพื่อนข้างบ้านนะ แล้วพอดีผมพูดถึงเพื่อนข้างบ้านครับนะฮะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนักการเมืองในนี้ นะครับเพราะนั้นก็นะฮะไปดูเอาละกันนะครับนะฮะบอกเลยนะบางคนก็ด่าแล้วมึงดูการเมืองทำไมมึงไม่เชียร์นักการเมืองแล้วมึงดูการเมืองทำไมนะครับผมต่างๆก็กูดูเพราะว่า กูอยากรู้ว่าสิ่งที่กูรู้มาเนี่ยนะครับสิ่งที่ระบบสร้างมาเนี่ย นะฮะมันเดินเกมยังไงเป็นยังไงนะฮะดูความล้มเหลวของพวกเหี้ยๆดูความล้มเหลวของนักการเมืองที่ นะฮะ อวดตัวเองว่าฉลาดอย่างงู้นอย่างนี้อยากดูว่าผลสุดท้ายแล้วสิ่งที่กูคิดแต่มันถูกไหมแค่นั้นเอง แล้วสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่ติดตามการเมืองมาเนี่ยนะครับเพราะจะได้เอาตรรกะควายๆของพวกมึงเนี่ยนะครับนะฮะมาพูดเพื่อให้คนนะฮะเพื่อให้เด็กต่างๆกลับไปสู่จุดที่เรียกว่า ไปทำหน้าที่ของตัวเองผมไม่เคยยุเด็กออกมาลงถนน ผมพูดรัฐธรรมนูญปี60เพราะผมบอกพี่เสมอว่าพี่จะลงถนนหรือไม่ต้องลงก็ได้เพราะปัจจุบันนี้มันก็ไม่ต้องลง อย่าเอาชีวิตของตัวเองไปเสี่ยงกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง นะครับกลับไปทำหน้าที่ต่างๆที่ มันเป็นสิ่งที่เราต้องดูแลครอบครัวเราต้องพัฒนาตัวเองก็ทำกันไปนะผมไม่เคยบอกว่าเด็กแม่งต้องมาเลือกคนนู้นคนนี้คนนั้นอยากเลือกอะไรก็เลือกไป นะฮะเรามองว่าประเทศชาติมันขับเคลื่อนไปด้วยคนประชาชน 90% รัฐบาลแค่ 10% รัฐบาลมีหน้าที่อะไรเป็น chairman ในการทำให้สังคมเศรษฐกิจต่างๆมันลื่นไหลโดยการ support โครงสร้างพื้นฐาน support ระบบ infrastructure อินเทอร์เน็ตถนนต่างๆสาธารณูปโภคต่างๆ พัฒนาการเปิดการตลาดการดีลการค้าต่างๆเอื้อให้ประชาชน ได้ทำมาหากินได้ง่ายมากขึ้นส่วนประชาชนเองก็ต้องพัฒนาตัวเองเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าไม่เป็นภาระกับประเทศไทยสมมุติว่าจ่ายภาษีกัน 60% เนี่ย นะฮะ70 ล้านคนจ่ายภาษีกัน50 ล้านอย่างเงี้ยประเทศไทยแม่งโอ้โหรับรองได้ยิ่งกว่าดูไบอีกนะฮะยิ่งกว่าจริงๆ นะครับ60-70 ล้านคนจ่ายภาษี4 ล้านคนประเทศไทยมันยังอยู่ได้ถึงทุกวันนี้เนี่ยไม่ธรรมดา นะครับมันไม่ต้องมาอ้างว่าโครงสร้างพื้นฐานแบบเงินภาษีประชาชนมันไม่พอ มันไม่พอครับนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ประเทศมันถึงต้องกู้ไงฮะ <coughs> สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเพราะรู้ว่าปี 40 เราล้มมายังไง นะครับปีนี้เองถึงต้องวางระเบียบต่างๆผ่านรัฐธรรมนูญปี 60 โดยเฉพาะเรื่องวินัยทางการคลัง นะฮะ เราจะเห็นเลยได้ว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับมีสิ่งต่างๆที่อาจจะต้องชะงักไปบ้างเพราะต้องการอะไรเพราะต้องการ ปูทางไปสู่อนาคตจึงต้องเคลียร์พวกที่มันไม่ใช่ เพราะมงคลชีวิตเนี่ยนะครับข้อที่1เนี่ยเราจะมีมงคลในชีวิตได้เนี่ยนะครับมี38ข้อเอาข้อเดียวก่อนข้อแรกคือต้องเลิกคบเฮีย